เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการระลึกถึงความดีงามและพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับคุณในพระสัญญาประจำวัน สำหรับวันนี้คือ พระเจ้าจะรักษาให้ท่านหายดี ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 30 ข้อ 17 เพราะเราจะคืนสุขภาพดีแก่เจ้า และเราจะรักษาบาดแผลของเจ้าให้หาย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ในโลกแห่งความบาปนี้ ความเจ็บป่วยเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ เมื่อพระเยซูทรงสอนให้เราอธิษฐานตามคำอธิษฐานของพระองค์ว่าให้เราทูลขอพระบิดา ให้นำแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่ในโลกนี้ เพราะว่าในสวรรค์นั้นไม่มีความเจ็บป่วยความทุกข์ลำบากต่างๆ เราจึงสามารถได้รับการชูใจผ่านพระคำข้อนี้ว่าการเยียวยารักษานั้นเป็นส่วนหนึ่งของข่าวดีแห่งพระกิตติคุณ ในพระสัญญาวันนี้พระเจ้าได้สัญญาไว้ว่าพระองค์จะฟื้นฟูดูแลสุขภาพร่างกายของเรา และจะทรงรักษาบาดแผลทั้งหมดของเราให้หายดี วันนี้ขอให้เราได้เปิดใจ อธิษฐาน ในความเจ็บป่วยของเรา ให้เรามีความเชื่อ พระองค์จะทรงรักษาเราให้หาย หากท่านมีอาการเจ็บป่วย หรือไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ให้เรามีความเชื่อ อย่าได้สงสัย และเราประกาศพระสัญญานี้ว่าพระองค์จะรักษาเรา ให้หายดีไม่เพียงแค่สุขภาพของเรา แต่ในทุกเรื่อง ที่เราเผชิญอยู่พระองค์จะ รักษาเราปลดปล่อยเราจากพันธนาการต่างๆ เวลานี้ อยากจะหนุนใจและขออนุญาตอธิษฐานเผื่อ หากท่านที่รับฟัง ในวิดีโอในตอนนี้อยู่ หากมีความเจ็บป่วยในส่วนใดของร่างกาย หรือญาติพี่น้องที่มีความเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นโรคใด ไม่ว่าจะร้ายแรงเพียงใด แต่ในสายพระเนตรพระเจ้า พระองค์ทรงโปรดรักษาทุกโรคภัยให้หายดี ให้เราวางมือในส่วนที่ร่างกายของเราเจ็บป่วยอยู่ ตั้งแต่ศีรษะยันฝ่าเท้าของเราส่วนใดภายในร่างกายของเราก็ตามที่เจ็บป่วยอยู่ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนอธิษฐานให้ฤทธิเดชของพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และโดยฤทธิเดชของพระโลหิตของพระเยซูจะมานำมาซึ่งการหายดี ให้แผ่นดินสวรรค์นั้นเข้ามาสู่ร่างกายของเรา เราจะไม่มีความเจ็บป่วยอีกต่อไป ให้เราใช้ความเชื่อและเราหลับตาด้วยกันนะครับ พระบิดาในนามพระเยซู ลูกป่าวประกาศฤทธิเดชแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตพระองค์นำมาซึ่งการเยียวยารักษาให้หายดีแล้ว ลูกเชื่อว่าโดยบาดแผลของพระองค์โดยแผลเฆี่ยนตีของพระองค์ทุกคนที่รับการอธิษฐานเผื่อในวันนี้เขาจะมีสุขภาพและรับการรักษาให้หายดีในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคร้ายใดก็ตามซึมเศร้าความเจ็บป่วยทุกส่วนของร่างกายพระนามของพระเยซูสามารถรักษาเขาให้หายดีได้ลูกพูดการหายดีลูกพูดการเยียวยาโดยบาดแผลของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตเขาจะหายดีเขาจะสุขภาพดีขึ้นเขาจะรับการปลดปล่อยจากทุกพันธนาการทุกโซ่ตรวนขอการเยียวยารักษาในเวลานี้มาอย่างทุกส่วนของร่างกายเราสั่งด้วยสิทธิอำนาจว่าสวรรค์ได้เข้ามาสู่ร่างกายของเขาเขาหายโรคภัยไข้เจ็บแล้วลูกพูดด้วยความเชื่อในเวลานี้อธิษฐานในนามพระเยซูในนามพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาหากท่านใดที่สัมผัสได้ถึง อาการที่ดีขึ้นสามารถคอมเมนต์มาใต้ ลิงก์นี้ได้ขอพระเจ้ารักษาท่านให้ท่านมีความเชื่อว่าท่านจะหายดีในนามพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรครับ